งานใหญ่ของหน่วยงานท้องถิ่นแต่ละจังหวัดตอนนี้ครับไม่ใช่แค่การมุ่งจัดงานลอยกระทงกันแต่ว่าก็คือการวางแผนจัดเก็บกระทงจำนวนมหาศาลหลังเลิกงานด้วยชุมชนบนเกาะสมุยที่สุราษฎร์ธานีครับก็เลยปรับรูปแบบการลอยกระทงใหม่ด้วยการห้ามลอยกระทงในทะเลเหมือนทุกปีครับแต่ว่าเปลี่ยนมาลอยบริเวณลำคลองมะเร็ดที่อยู่ติดกับชายหาดละไมแทนเพื่อให้ง่ายต่อการจัดเก็บด้วยครับ ปีนี้งานลอยกระทงของชุมชนมะเร็ดที่ตำบลมะเร็ดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับเทศบาลนครเกาะสมุยครับจัดวันที่ 26-27 พฤศจิกายนนี้ครับปรับรูปแบบการลอยกระทงใหม่ต่างจากปีก่อนๆเพราะว่าชุมชนประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกันนะครับว่าไม่ให้ลอยกระทงลงที่ชายหาดละไมครับลงทะเลเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการจัดเก็บแต่ว่าทำจุดลอยกระทงบริเวณลำคลองมะเร็ดที่อยู่ติดกับชายหาดละไมขึ้นมาแทนจะได้ง่ายต่อการจัดเก็บแล้วก็ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งคณะกรรมการชุมชนยืนยันนะครับว่าปีนี้จัดรูปแบบเปลี่ยนแบบนี้ขึ้นมาก็ขอความร่วมมือด้วยครับส่วนที่ลำคลองมะเร็ดเองก็ในขณะนี้มีชายหาดกั้นกับทะเลอยู่กระทงก็จะไม่ลอยลงไปในทะเลครับซึ่งกระทงที่ลอยอยู่ในลำคลองก็จะมีการจัดเก็บได้ง่ายกว่าแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับผู้ที่นำกระทงมาลอยปีนี้ขอให้เลือกกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแทนนะครับซึ่งทุกปีที่ผ่านมาคืนลอยกระทงทางชุมชนก็ต้องจ้างพนักงานนะครับมาคอยเก็บกระทงอย่างปีนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คงต้องจ้างพนักงานมาเช่นเดียวกัน